10ใบแรก
นะโม
มาเลยไหมนี่ไม่ได้เปิดกาชานานมากเลยเนี่ย บุ้ม โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมตอนนี้ก็เสือรีรัน SP ก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เราก็จะมาเปิดกันนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เปิดสุดขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่ารหัสนี้เสือผม5แดงแล้วเรามาดูของรางวัลกันดีกว่านี่คือของรางวัลที่เราจะได้ถ้าเสือ5แดงนะครับผม4ดาวก็จะเป็นตั๋ว4ใบ แล้วก็5ดาวก็จะมี ที่เลือกที่อัพไอสายใยแล้วก็มีตั๋วอีก6ใบปุ๊บแล้วก็ตั๋วอีก8แล้วก็มีที่เลือกกระดูกเทพนะผมอันนี้เป็นของ เสื้อผมที่เป็นกระดูก เข้าป่า SP ละแล้วก็มีตั๋ว8ใบ ตั๋ว10ใบแล้วก็ตั๋ว10ใบแล้วก็ตั๋วอีก15ใบนะผมตอนนี้เราก็มีตั๋ว87ใบนะ ในตู้เอาอย่าลืมสลับของนะผมวันนี้เราจะมาหากล่องนี่กันเพื่อนผมออกไปแล้ว20ใบออก
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
อิจฉาจังเลย20ใบออกเนี่ย เรามาลุ้นนี่ดีกว่านะว่าดวงเราจะ มาหรือเปล่าใน87ใบนี้นะผมเพราะว่าผมคงไม่เอาสุดถึง300นะผมเพราะว่า ผมว่าแขนมันค่อนข้างจะ
มึงบ้าหรือเปล่า
แขนฟิวชั่นเสือค่อนข้างจะ ไม่มีอะไรว้าวเลย ต้องรอเล่นกับหลงหลง SP ด้วยและหลงหลง SP มันก็จะเป็น meta ของสายคอนเสือก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไร ผมเลยว่า เอาไม่สุดแล้วกันเอาเท่าที่ได้คำๆปุ๊บ10ใบแรก
นะโม
มาเลยไหมนี่ไม่ได้เปิดกาชานานมากเลยเนี่ย บุ้ม ไม่มีหรอก10โลแรกอ่ะมันไม่มีจริง <laughs> ต่อ อีก10ใบปึ๊บขอปุ๊บโอ้ยโอ้เห็นวาร์ปเมื่อกี้นึกว่ามาละ อ่ะ20ใบไม่มีอะไรเลย อีก10ใบ บุ้ม ลึกมากครับ <laughs> ทำไมมันลึกจังเลย
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย30ใบแล้วนะ ปึ๊บ บึ้ม ขอให้มาทีมาเลยสุดกดข้ามไป โอ้โหเค็มไปเลยครับ เกลือถือว่าเราล้างดวงหรือเปล่าถือว่าเราล้างดวงแล้วกันนะ เราล้างดวงรอตัวอื่นใช่เราล้างดวงรอตัวอื่นเลย ปึ๊บโอ้สีทอง โอ้กายแท้ปู่พิษ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เลย30ใบครับผม ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย เราเขาไม่มีวาสนาจริงๆสิเนาะ คือจุกมากเลยนี่แต่ว่าดีนะเป็นตั๋วฟรีเนี่ย โอ้ โห
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน ที่เผลอไปโอ้โหกายแท้วนไฟโอ้
มันไม่ถูก
โอ้โหตัวละ7ใบ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวรับรางวัลสเต็ปก่อน ปึ๊บ นี่ ในของรางวัลอยู่ไหนนะของรางวัล นี่อันนี้เลือกอุปกรณ์วิญญาณใช่ไหมนี่ถ้าใครมีน้ำเต้าแล้วหรือมี ไอ้วงแหวนที่ทำวงแหวนแสนปีแล้วนะก็เลือกซ้ำเลยนะผม เพราะอะไรนั่นเหรอ เพราะว่าเราจะเอาไปขายแล้วเราจะเอาเพชร980ยังไงล่ะครับ นี่นะผมพอดีผมดูอย่างอื่นแล้ว ธงก็รู้สึกไม่ค่อยคุ้มผมว่าเอาน้ำเต้ามาขายดีกว่าได้ตั้ง980เพชรเนี่ย รู้สึกคุ้มมากเลยครับ โอเคได้น้ำเต้า เพชรกลับมา 6,700 แล้ว7เราต้องสละตั๋ว3ใบสินะ ตัว3ใบตัว3ใบ ตัว3ใบ ที่แรกอยู่ไหนนะปุ๊บขอ1 2อ่ะโอเคเรียบร้อย10ใบสุดท้ายนะผมป่ะ ปุ๊บ มาไหม มาหรือเปล่า น่าจะไม่มา ว่าแล้วไม่มาจริงๆด้วย ยิ้มแห้งไปหนึ่งกลุ่ม โอเคไม่มาก็ไม่เป็นไร เสียงเศร้าๆนะเมื่อกี้ตัว <laughs> ไม่มาก็ไม่เป็นไรครับผมอันนี้ ทำไมของมัน ที่สุ่ม มีอะไรบ้างข้างในโอ้มีถึงม้าน้ำมังกรขาว แต่แน่นอนครับเปิดไปแน่นอนผมจะได้แน่ต้องได้เยี่ยนเนี่ยเยี่ยนละหนึ่งเย่ ไอเบญจมาศหนึ่ง โอ้เสียวจูชิงมาเนี่ยเลยเอาเราเอาธงดีกว่านะเราเลือกธงดีกว่า อันนี้ผมไม่ได้ใช้อ่ะ จำไม่ได้ด้วยว่าขายได้หรือเปล่าจะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> นะ
寒霜一剑，我的出现
โอ้
护所爱之。
ก็โอเคครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับการสุ่มเสือในครั้งนี้นะครับก็เรียกว่าเกลือ เราล้างดวงไปแล้วนะครับผม นี่คือน่าจะเป็นการเปิดกาชา ของถังซานครั้งแรก จิ้งจกร้องครั้งแรกในรอบของปีนี้นะผมก็ล้างเกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมต่อไปเราจะดวงดีแน่นอนนะครับเหมือนอาจารย์แจ็คนะครับผมสาธุ99นะครับ <laughs> คือตอนเห็นกายแท้ปู่พิษและหน้าอาจารย์แจ็คลอยมาเลยเมื่อกี้ ก็โอเคแล้วผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันนะครับผม